มาพ้อกันในตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า. สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อ กับช่องแม่บุญมาบ้านเฮา. โอ้ เธอ หลายมื้อได้พี่น้องเอ้ย ช่องนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะ ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคือเก่านี่เด้อพี่น้องเด้อ. พ้อกับช่องแม่บุญมาอีกแล้ว พ้อกันในตอนเช้ามื้อนี้วันที่ 10 เดือนกันยาพี่น้องเอ้ย. มื้อวานนี้วันที่ 9 เดือน 9 ตรงกับวันเกิดของสาวบุญมื้อวานนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ 10 แล้วนะ เฒ่าเพิ่มไปอีก 1 ปีพี่น้องเอ้ย. พ้อกันในตอนเช้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มื้อวานนี้เนาะ ออกไปกินบุฟเฟ่ต์พี่น้องเอ้ย ป๊าดเธอ สิแม่นอิ่มคักอิ่มแน่ เป่าเค้กแล้วจนบ่ได้กินฮอดเค้กนี่ จนตัดมากินมื้อ กำลังสิกินตอนนี้ เอาใส่ถ้วยไว้แต่มื้อคืนนี่ เค้กวันเกิดเจ้าของ ซีมเบิ่งก่อน แซ่บอีหลี มันเป็นเค้กหมากพร้าว มาพี่น้อง ขออนุญาตกินเบิ่งก่อน กินบ่ล่ะ? แซ่บพี่น้องเอ้ย อากาศมื้อคืนนี่เนาะ พาเอื้อย พาลูก พาหลานพี่น้องเอ้ย ไปกินบุฟเฟ่ต์อยู่สะหวันนะเขตพู้นแหละ คุ้ม คุ้มพี่น้อง คุ้ม คุ้มกว่าเฮากินเป็นกิโล เพราะว่าของมันก็หลายกว่า ผู้ใดกินหลายก็พวกลูกนี่ ป๊าดเต๊อะ คุ้มค่าเขากินนะ หอยแครงก็เบิดอยู่ผู้ละ 2 กิโล ตามที่เขากินนี่พู้นนะ เฮ็ดหยังบักหล่าอะนะ โอ้ เอา สบายดี เอาเนาะ เพิ่นกำลังติดกล่องอยู่พี่น้อง กล่องหยังแล้วสาวบุญสิบอกนำหลังเนาะ เว้าเรื่องไปกินบุฟเฟ่ต์ก่อน กินอิ่มพี่น้องเอ้ย แบบว่าคุ้มค่าเนาะ ในราคาคนละ 169,000 กีบผู้ใหญ่ เด็กน้อยคนละ 29,000 กีบ ไปกินเมื่อวานนี้ ถือว่าอิ่ม ออกแต่บ้านไปบ่ายโมง เขาเจ้าเปิดนี่ 12 โมง ปิด 10 โมงกลางคืน เขาให้ตักกินแต่พอดี พอดีกินเบิด ถ้าว่าเหลือก็ปรับ เขาเจ้าบอกเนาะ แจ่วนี่ถ้าว่าเหลือ แบบว่าเหลือเต็มถ้วยนะ เขาสิปรับถ้วยละ 20,000 กีบ ถ้าว่าเหลือเล็กน้อยบ่เป็นหยัง และอาหารการกินบัดนี้ ถ้าว่าเฮากินบ่เบิด กินเหลือ ตักเกินที่เฮาสิกินนี่ เขาเจ้าก็ปรับขีดละ 20,000 กีบ เอ้ย 40,000 กีบพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะ ไปเมื่อวานนี่กิน ป้า พี่น้องเอ้ย สาวบุญกินก็จนอิ่ม แบบว่า อยู่ทางเซโนเพิ่นบ่มีแนวนั้นหั้นนะ มื้อวานนี่ถือว่าไปอันกิน หรือว่าไปกินบุฟเฟ่ต์ในอันมื้อวันเกิดของสาวบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้กะมื้อวานนี่นะ ถ่ายคลิปอยู่ แต่แบบว่ามันเสียงบนซนแซวพี่น้อง มันกะคนกะหลายเนาะ คนกะหลาย เสียงมันกะยั่วๆ แน่ ลูกหลานแน่พี่น้อง ญาติกันกินแซวๆ แล้ว โชคชัยก็ได้ เพิ่นมักกินกะปูเด้ เบิดกะปูม้าสามโต โชคชัยกับกุ้งเพิ่นกินนะ กับอันหมู โชคชัยกินกะอิ่มดอก คันคือว่าคุ้มบ่ก็คุ้มอยู่กับเด็กน้อยหั้นแหละ เพราะว่าปูม้าโตหนึ่งมันกะแพงอยู่หั้นนะ โชคชัยกินเบิดสามโต นึกทวนกินเบิดโตเดียว <laughs> ไปกินมื้อวานนี่กะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อิ่มหนำสำราญเนาะ เบิดเฮือนเบิดซาน เบิดเอื้อยเบิดน้องหั้นแหละ เอื้อยของสาวบุญเนาะ บ่ได้ไป แต่ทางเอื้อยสมเพิ่น เพิ่นมีเวียกไป ก็เลยบ่ได้ไปนำ ทีแรกสาวบุญก็ว่าสิซื้อมากินอยู่เฮือนพี้แหละ ทีแรกพ่อโชคชัยก็บ่ได้ไป ลาวไปไกล ลาวไปบ่ได้ ปะงัวบ่ได้ กลับมาบ้านเมื่อคืนนี้ ฮอดบ้านก็ฝนตก จนสิ 7 โมงมาฮอดนะ ฝนก็ตก ลาวก็เลยบ่ไป ลาวไปเซโนมันใกล้ ลาวไปอยู่ ลาวว่าไปสวรรค์แล้วมันไกล ลาวเลยบ่ไป กับป้าสมเพิ่นพัดไปเวียกมื้อวานนี้ สาวบุญว่าสิซื้อมากินอยู่เฮือน ออกไปเซโนแล้วพอดีทางไอทีเพิ่นถามมา เพิ่นก็เลยว่าสิอันอิหยัง สิเฮ็ดวันเกิดบ่ เพิ่นถามซี้แหละเนาะ ทางสาวบุญก็ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังแล้ว นี่ว่าสิซื้อข้าวปุ้นอีหยังมาสู่เอื้อยสู่น้องเฮ็ดน้ำมันกินอยู่เฮือนเอาว่ะ เพิ่นก็เลยว่า ให้ไปกินอยู่ฮ้านโลดเป็นหยัง อยากกินหยัง ก็เลยถามลูกถามหลานว่าอยากกินบุฟเฟ่ต์ว่าซั่น ทางอ้ายเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้สาวบุญ 3,500 ให้พาลูกหลานไปกินบุฟเฟ่ต์เนาะ ทางสาวบุญก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปทางไอทีเด้อเนาะ ที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงบุฟเฟ่ต์มื้อวานนี้ ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เฮ็ดเวียกการงานใดก็ขอให้ราบรื่นในหน้าที่การงานเด้อ สาธุเนาะ ทางสาวบุญก็ได้ขอขอบใจอ้ายเพิ่นหลายๆ ที่ว่าให้ทางเฮาหั้นไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อวานนี้เนาะ แล้วก็ทางสาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณทางเอื้อยน้อยอ้ายหงวนคือกัน ที่เพิ่นฝากเงินมา 1,400,000 กีบ มาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ของน้อง ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อเอื้อยเด้อเนาะ ก็ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่ากว่าเดิม ที่ว่าฝากเงินมาให้น้องก็ได้เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยกว่าเก่าคือกันเด้อ สาธุเนาะ ทางสาวบุญกะดีใจพี่น้องเอ้ย ที่จะยังเอื้อยอ้ายเพิ่นกะ ຍັງບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມເນາະ. ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວບຸນມານັ່ງກິນເຄ້ກ ແລ້ວກະອັດຄລິບໄປນຳ. FC ວ່າສາວບຸນເຮັດຫຍັງຕິດກ້ອງຫຼັງແກວກແກວກແກວກຢູ່. ທາງລູກຊາຍກຳລັງຕິດອັນ ກຳລັງແພັກຂອງ ຂອງເອື້ອຍຈູລີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຝາກໄປບ້ານເພິ່ນ ຫຼືວ່າໃຫ້ພີ່ນ້ອງເພິ່ນຢູ່ທາງປາກເຊເນາະ. ສາວບຸນກະໃຫ້ລູກຕິດ ຕິດດີໆເດີຫຼ້າເດີ. ຕິດແລ້ວຊິໄປຝາກໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ. ເຮົາລໍຕິດກ່ອງແລ້ວກະຊິເອົາອອກໄປຝາກໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ ແລ້ວກະເອົາອັນ ເພິ່ນເອີ້ນອີ່ຫຍັງ ບິນສົ່ງຂອງບໍ? ຫຼັງຈາກເຮົາຝາກແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງຊິສົ່ງອັນບິນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນ ໄປຝາກໃຫ້ ລາວວ່າ ຄັນໄປທາງບ້ານເພິ່ນມັນຝາກຍາກ ລາວວ່າ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ທາງເອື້ອຍເຮົາ ຖ້າວ່າຢາກຝາກຂອງໄປໃຫ້ພີ່ນ້ອງກະຝາກມາຫາທາງສາວບຸນກໍໄດ້ ດຽວສາວບຸນຝາກຕໍ່ໃຫ້ກໍໄດ້. ດຽວເຮົາຊິອອກໄປຝາກໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນ ເພາະວ່າທາງເອື້ອຍເພິ່ນກະຝາກກະເປົາມາໃຫ້ທາງສາວບຸນແດ່ ໃຫ້ທາງລູກຊາຍແດ່ເນາະ. ຈັກໃສເນາະ ໝວກບໍ່ລະ ເອົາໄວ້ໃສນະ? ເອົາມາໃຫ້ແມ່ນີ້ກ່ອນລູກ. ມີກະເປົາ ສາວບຸນ <laughs> ມີກະເປົາສອງໜ່ວຍ ແລ້ວກໍມີໝວກອັນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຫ້ຂອງລູກຊາຍນະ ມີກະເປົາໜ່ວຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເສື້ອໂຕໜຶ່ງ ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເນາະ ກໍຂອບມຸກຂອບໃຈທາງເອື້ອຍຈູລີຄືກັນເດີເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີເອື້ອຍເດີເນາະ ທີ່ຝາກຂອງມາໃຫ້ ຫຼືວ່າຕົງກັບວັນເກີດພໍດີເລີຍ ສ່ຳເປັນຂອງຂວັນວັນເກີດເນາະ. ໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ ບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເນາະ ສາທຸ. ແລ້ວກໍກ່ອນໜ້ານັ້ນພີ່ນ້ອງ ມີທາງເອື້ອຍນ້ອຍຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນຄືກັນ ເພິ່ນກໍຝາກກະເປົາມາໃຫ້ທາງສາວບຸນຄືກັນເນາະ. ສາວບຸນກໍຂອບໃຈທາງເອື້ອຍນ້ອຍຈາກນະຄອນຫຼວງຄືກັນເດີເນາະ ທີ່ວ່າຝາກມາໃຫ້ນ້ອງ. ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍຢູ່ດີມີແຮງຄືກັນ ເຮັດວຽກການງານໃດກໍຂໍໃຫ້ລາບລື່ນເນາະ. ຂອບມົກຂອບໃຈທຸກຄົນ FC ທຸກຄົນ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໝວກໂຕທີ່ສາວບຸນໃສ່ໂຕລາຍໆໂຕໜຶ່ງນັ້ນ ເອື້ອຍອັນນ້ອຍລາວຝາກມາໃຫ້ຢູ່ວຽງຈັນ. ອັນນີ້ເປັນຂອງເອື້ອຍຈູລີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລາວວ່າເຫັນມັກນຸ່ງມັກໃສ່ໝວກ ລາວວ່າ ເບິ່ງຊິລອງໃສ່ເບິ່ງກ່ອນ. ປາດໂທ້ ແຮງຄັກບາດນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ຄົນມັກໃສ່ໝວກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນນະ ຄັກໆໆ ບາດນີ້. ນີ້ເດ້ ໝວກກໍໄດ້. ທີແລກກໍສາວບຸນບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນເອົາໃຫ້ເນາະ ແລ້ວເພິ່ນບອກມານຳຫຼັງວ່າໝວກນະກໍເປັນຂອງນ້ອງເດີ ເພິ່ນວ່າ ເອື້ອຍລືມວ່າບໍ່ມີໝວກ ເພິ່ນວ່າ. ບັດຈົນເຫັນໃນຄລິບວ່າມີໝວກ ກໍເລີຍວ່າເປັນຂອງນ້ອງເດີໝວກນະວ່າຊັ້ນ. ເຫັນນ້ອງມັກໃສ່ກໍເລີຍຊື້ໝວກມາໃຫ້.
โอ้ คักเลย พอดีเลย เบิ่งตอนแรกๆ นะ คือว่าน้อย คิดว่าเป็นหมวกเด็กน้อยเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าใบมันบ่ใหญ่เนาะ ได้สลับกันแล้วพี่น้อง ซักใบนั่นได้ใส่ใบนี้บัดนี้ ตะกี้ซักใบ ซักไว้กลางคืน ตื่นมาเช้าถือไปเลย FC ว่า โอ้ย สาวบุญบ่ซักบ่ ตื่นมาใส่แต่หมวกอันเก่า ซักอยู่พี่น้อง มันมีใบเดียวเนาะ ซักไว้กลางคืนมันแห้งแล้วก็ตื่นมาเช้าก็ถือไป ตากแดดตากลมไปก็แห้งไป ได้แล้วบาดนี้ ได้ตัวเปลี่ยนแล้วบาดนี้ มื้อนี้ก็สิออกไปข้างนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ทางสาวบุญก็ได้ รอให้ลูกชายแพ็คให้แน่นๆ ก่อน ใส่เบิ่งดูล่ะ เพิ่นแพ็คแบบใด บ่กินบ่เค้กนี่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
โดย
ป้าเถิก อิ่มแต่คืนนี่ว่า โชคไซกิน สาวบุญตักใส่ถ้วยไว้ แซ่บเนาะ วุ้นมะพร้าวอ่อน ไว้ไปสู่ไปสมกินก่อน แล้วบ่ไปนำหมู่วานนี่ ฮะ เราไปโอกาสหน้าพุ้นแล้ว เราว่า แซ่บๆ เอา ใช่ลูก
กล่องเก่ามันติดยาก
ตกกระติดเฮ็ดยาวๆ ตามเจมันนี่ลูก เฮ็ดยาวๆ ตามเจมันสุดเลย บ่ตอนนี้
บ่
สิฮะ โตติดตาม <coughs> แคมมันนี่หน่อย ติดตามแคมยาวมาสิเลยลูก
เคยติด
ติดไหม
ติดบ่อยู่บ่เหนียว
นี่ลูกติดตามแคมมันนี่ นี่แบบนี้มันจังบ่อ้านี่ ค่าก่อนตัวนะ นี่ติดตามลูกมันสิ เห็นบ่เขาเจ้าติดนะ เพราะว่าไกลเด้ เพื่อฮอดก็ประมาณมื้ออื่น คันว่าเพิ่นส่งไวก็ฮอดไวอยู่ แม่น นั่นแหละตอนตัดบ่จิกเมี้ยน ฝากมาให้อะ กล่องอันเก่าที่เพิ่นฝากมาแหละ พวกหลานเพิ่น หลานชายเพิ่นสีกออกเจียกเก่าอัน แต่ว่ายัดเข้าทางใน <laughs> ถุงเสื้อก็เอาออกแต่เสื้อบ่ลูก
ถุงเสื้ออันนั้น หึ ถุงกับกระเป๋า
โอ้ ถุงยางกระเป๋า เดี๋ยวออกไปส่ง เอ้ย จังซั่นละ เบิ่งแม่สิจับให้ เบิ่งนี่จับซอย แน่นบ่ อันนี้ นี่ นี่ลูก นี่ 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 ว่านี่ นี่ ทับเต็มหมดเลยนี่ ยาวมาสิเลย บ่ เอาสินะลูก เอามาตามมุมมันนี่
มันติดบ่ได้นี่ มันลุบลง
บ่ได้วะ อ่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แม่สิข่มตัวนี้ลงอ่ะ ติดให้มันแน่นๆ เออ ติดบ่คัก ย่านไปฮอด ย่านมันคั่วนะให้เนาะ เฮาติดซำนี้ คันว่าไปฮอดมันบ่ดี เพิ่นก็ติดให้เฮาอีก ได้แหละนี่ลูกเอ้ย คือว่ากล่องมันใหญ่โพดบ่ ไปคันว่ามันหลวม เทื่อเพิ่นเปลี่ยนให้เฮาใหม่เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นกล่องเก่าของเฮา โอ้ย ติดกล่องสิไปฝากของ ไปซ้ายไปหน้าบ่ <laughs> เอาลงมาสีไกลๆ นี่มันจังบ่พื้น โอเค เฮ็ดได้ เฮ็ดให้ดี ติดคักๆ บัดไป บัดเฮาติดนี่คือว่าพื้นดีแท้ใด บัดเจ้าสิไปแกะ <laughs> บัดเจ้าสิไปแกะคือว่าแกะยาก กินแล้วบ่ข้าว
กินแล้ว
กินแล้วยา กลางเว็นมีบ่ เพิ่นให้กิน
บ่มี
มีแต่มื้อเช้ามื้อแลงบ่
แม่น
เอาเมียน ติดลงลุ่มๆ เอาลงแล้ว ลงแล้ว เออ เจ็บคักปานหยังบาดนี้ สิออกไปข้างนอกก่อน คือฝนสิตกแท้นี่ คือฝนสิตกนะ ทางใดทางหน้าทางหลังนี่ หมวกถือทางใดก็ได้ติเนาะ เออ มี เอาป้ายออกก่อน เอาป้ายเจี้ยออก วันที่ 10 แล้วพี่น้องเอ้ย วานนี่ก็บ่ได้ออกไปนั่น ไปแต่สวรรค์ มื้อนี้สาวบุญสิออกไปข้างนอกมื้อนี้ สาวบุญสิไปไสก็ติดตามให้กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่ติล่ะ ພໍແລ້ວລູກ ໄດ້.
ຍັງບໍ່ຢູ່.
ຮະ?
ກາວບໍ່ໜຽວ.
ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ຕິດໃຫ້ເຮົາອີກບໍ່?
ຕ້ອງແພັກໄວ້ຄັກ.
ຮະ?
ຕ້ອງເຮັດຄັກ ສະກອດບໍ່ໜຽວ ກາວໜ້ອຍ ກາວບໍ່ໜຽວ.
ສະກອດບໍ່ດີບໍ່?
ແມ່ນ.
ສະກອດ ໄດ້ ແຕ່ວ່າກໍ ໂອ້ຍ ນັ່ງຫຼາຍກໍຂັດແຂ້ງຂັດຂາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກຊາຍໂຮງຮຽນແລ້ວ ປ້າໄປສົ່ງນະ ໂອ້ໂທ້ ມືດມາອີກແລ້ວ ຝົນກໍໄດ້ ບາມື້ນີ້ກວ່າຈັກມື້ເນາະ.
ສົມວ່າຢາກໄປນານຳຈອກບໍ່?
ໄປນາ.
ສົມວ່າຢາກອອກໄປນານຳຈອກບໍ່?
ຊິອອກແລ້ວ ບອກແລ້ວ.
ອອກໄປລົງມາເລີຍ.
ມັນຊິໄປນາ. ກິນເຄ້ກໃຫ້ມັນເບິດກ່ອນ. ແຊບເລີຍ. ປີກາຍນີ້ບໍ່ໄດ້ອັນເຮັດຫຍັງວັນເກີດປີກາຍນີ້.
ແມ່ນຂອງໂຊກໄຊບໍ່ນະ?
ຍັງຢູ່ນຳຖ້ວຍນີ້.
ໂອ້ຍ ພໍ
ຍັງສອງປ່ຽງ.
ບອກວ່າກູອັດຄືນວ່າຂອງໂຊກໄຊ. ມຶງຊິໄປບໍ່? ເຂົາຈະອອກໄປເລີຍ.
ກໍແຕ່ເກີດເປັນໂຕຄົນມາ ອາຍຸຊິເຂົ້າ 50 ແລ້ວ ຫາກະເຮັດວັນເກີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກະໄດ້ສອງເທື່ອນີ້.
ດຽວແຕ່ງເຄື່ອງ.
ລືມເອເລ່. ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ທາງສາວບຸນກະກຳລັງຕຽມຊິອອກໄປສົ່ງເຄື່ອງໃຫ້ທາງເອື້ອຍຈູລີເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະເອົາປະມານນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາໄປສົ່ງໃຫ້ກ່ອນ. ຈັ່ງໃດກະຂອບຄຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍອ້າຍທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຍັງໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນຢູ່. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ. ກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນ FC ທຸກຄົນຄືກັນ ທີ່ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວບຸນເນາະ. ຄລິບນີ້ເອົາພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປສົ່ງເຄື່ອງໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ໄປແລ້ວ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີນີ້ລະ. ໄປ ຍ່າງໄປປິດກ້ອງແດ່ເຈົ້ານະ ແມ່ລຸກຍາກ.